2 โปรไฟล์ กงยู นักแสดงรุ่นพ่อแต่หล่อมาก
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
กงยูเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็น VJ ให้กับช่อง Mnet และต่อมาเดบิวต์ในฐานะนักแสดงในปี 2001 กับซีรีส์เรื่อง School 4 หลังจากนั้นกงยูก็ได้รับบทสมทบในภาพยนตร์อยู่หลายเรื่อง และยังเป็นพิธีกรในรายการเพลง Music Camp ในปี 2004 อีกด้วย ปัจจุบันเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงดังทั่วโลก จุดเริ่มต้นความดังเป็นพลุแตกก็คือ การได้รับเลือกมาเป็นนักแสดงนำกับเรื่อง Coffee Prince ทำให้ชื่อเสียงโด่งดัง และในปีนั้นกงยูยังได้รับรางวัล MBC Drama ปี 2007 ในสาขานักแสดงยอดเยี่ยมฝ่ายชายจากเรื่องนี้อีกด้วย แต่ในช่วงปลายปีนั้นกงยูก็ต้องงดรับงานแสดง เนื่องด้วยต้องเข้าประจำการเป็นทหารตั้งแต่ปี 2008 ถึงปี 2009 หลายคนไม่รู้ว่ากงยูได้รับแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนพิเศษของกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติอีกด้วย และด้วยความหล่อและมากความสามารถแถมยังโสด ก็ทำให้กงยูได้รับตำแหน่งเป็นหนึ่งในสี่สมบัติแห่งชาติของเกาหลีอีกด้วย ยอมรับเลยว่า daddy อบอุ่นมากและสมฉายาสุดๆ ขอบอกตรงนี้เลยว่าขนาดแม่ของแอดมินเองยังชอบเขาเลยค่ะ สาวไทยกว่า 90% คลั่ง daddy กงยูสุดๆ ทั้งหมดนี้ก็คือ1ใน4สมบัติแห่งชาติเกาหลี กงยูชีชอน และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset